สิ่งที่มนุษย์เงินเดือนต้องรู้ การที่เรานะครับทำงานเพื่อที่จะได้เงินเป็นเงินเดือน หรือที่คนส่วนใหญ่มักที่จะเรียกกันว่ามนุษย์เงินเดือน โดยเฉพาะอาชีพรับราชการ รัฐวิสาหกิจ หรืองานประจำต่างๆ แน่นอนครับ งานเหล่านี้ได้เงินเป็นเงินเดือน เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงใช่ไหมครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าทำไมเรายังต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหาอาชีพเสริม เหตุผลหลักๆนะครับ ก็คือเราต้องการที่จะหารายได้เพิ่ม เพราะเงินเดือนที่ได้อยู่ในทุกๆเดือน ไม่พอกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันในจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถ ค่าบัตรเครดิต หรือค่าเทอมของลูกๆ และสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องทำอาชีพเสริม เพราะจะเป็นอาชีพสำรองให้กับเราเพื่ออนาคตของเรามีการเปลี่ยนแปลง เช่น ถูกเลิกจ้าง ถูกจ้างออก หรืออะไรต่างๆก็ตาม ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปได้ คลิปวิดีโอนี้ผมจึงอยากที่จะแนะนำอาชีพเสริมที่ผมทำอยู่ ซึ่งผมได้พิสูจน์แล้วด้วยตัวเองว่าทำง่ายและมั่นคง ผมจะทิ้งลิงก์เพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาเพิ่มเติมไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่องทางรายได้ที่มากกว่ารายจ่าย อย่ารอให้วิกฤตมาเปลี่ยนเรา เราจงเปลี่ยนตัวเองก่อนเจอวิกฤต แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ กับผมอาร์ม พรพิพัฒน์
ถึงเวลาออกจากวงจรการทำงานแบบเดิมๆแล้ว เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคุณ